บางงวยซิแนเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอยะหาจังหวัดยะลา เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่เคยเกิดเหตุความไม่สงบขึ้น รวมทั้งมีการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน ดังนั้นหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่หนึ่งสี่ หน่วยงานภาครัฐ ผู้นำท้องถิ่นและผู้นำสี่เสาหลัก ร่วมกันจัดตั้งสภาสันติสุข ตำบลบางงวยซิแนขึ้น เพื่อหามาตรการป้องกันเหตุร้าย ภัยคุกคามจากภายนอก รวมทั้งเป็นการจัดระเบียบให้กับชุมชนด้วย โดยเน้นการแก้ไขปัญหาระดับรากหญ้า และจะดำเนินการกันเอง มาตรการดังกล่าวเรียกว่าฮูกมปากัต ซึ่งก็คือการทำประชาคมเพื่อตั้งกฎกติกาขึ้นตามแบบของมุสลิม
ตำบลบางงวยซีแนเนี่ยเป็นตำบลที่มีผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำศาสนาแล้วก็รวมทั้งภาคประชาชนนะคะมีความเข้มแข็งแล้วก็มีความสามัคคีมากค่ะ มีความสามัคคีมากแล้วก็ร่วมมือร่วมใจในทุกๆด้านค่ะทุกด้านที่ได้เลือกตำบลบางงวยซีแนเป็นตำบลที่ขับเคลื่อนในการเรื่องของหมู่บ้านยะลาเข้มแข็งค่ะ
สำหรับข้อกำหนดนั้นมีสิบข้อ ประกอบด้วย ห้ามเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ห้ามลักขโมย ห้ามผิดลูกเมียผู้อื่น ห้ามยิงปืนและจุดประทัดโดยไม่มีเหตุอันควร ห้ามทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ห้ามแข่งรถซิ่ง ห้ามละทิ้งบุพการี ห้ามทำลายทรัพย์สินของประชาชนและส่วนรวม ห้ามทะเลาะวิวาท สุดท้ายคือต้องคอยระแวดระวังไม่ให้สัตว์เลี้ยง ไปทำลายทรัพย์สินของผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย หากมีผู้ฝ่าฝืนกฎระเบียบ ก็จะให้สภาผู้อำนวยการความยุติธรรมประจำตำบลพิจารณา โดยมีโทษตั้งแต่ตักเตือน ภาคทัณฑ์ และส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย กรณีเป็นผู้นำหมู่บ้านหรือผู้ช่วย ให้ปลดออกจากตำแหน่ง และส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย แต่หากมีการเสียค่าปรับเกิดขึ้น ก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วน โดยส่วนแรกมอบให้ผู้เสียหาย ส่วนที่สองจะจ่ายให้กับหมู่บ้านที่ลูกบ้านฝ่าฝืนกฎ เพื่อไว้พัฒนาหมู่บ้าน และส่วนสุดท้าย จะจ่ายให้กับสภาสันติสุขประจำตำบลบางงวยซิแน เพื่อใช้พัฒนาตำบลต่อไป ทั้งนี้ได้ใช้พื้นที่หมู่ที่สอง เป็นสถานที่ตั้งของสภาสันติสุขประจำตำบล
มาตรการในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยดังเช่นว่าจะมีการลาดตระเวน ร่วมกำลังทั้งสี่ฝ่ายตามเขตรอยต่อเดือนละครั้งแล้วก็แล้วก็มีการลาดตระเวนภายในหมู่บ้าน ของกำลังทั้งสี่ฝ่ายเดือนละครั้งเช่นกันนะครับอย่างน้อยนะครับเดือนละสองครั้ง
ทุกวันนี้วิถีชีวิตของชาวตำบลบางงวยซิแนดำเนินไปอย่างปกติสุข หลังจากนำอุกมปากัตมาใช้ เป็นการดึงให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัย และแก้ไขปัญหาของชุมชนเอง กลายเป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งมากที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดยะลา